ถ้าพี่ชมพู่กินได้กูก็จะกิน
กิน
กินได้เลยเหรอ
กินได้เลยครับ
นี่กินได้ไหมคะ มันกินได้เลยไหมคะ อุ้ยอันนั้นอันนั้นคือผักอะไรคะพี่ มันเด็ดกินได้เลยไหมคะพี่ออสทราบไหมคะ
อันนี้ลองลองชิมตัวนี้ดู ครับ
ว่ารายการเราอะถ้าเกิดว่าไปพวกแปลงเกษตรอะฉายาพวกเราคืออะไร
ไม่ไม่ทราบครับ
กระเทยศัตรูพืชค่ะ
<laughs>
แล้วมันเร็วเมื่อกูเหมือนเป็นไอ้นี่เลยอ่ะแบบอ่ะแบบ
อ๋อ
อันนี้กระเจียวครับ
ตัวฮีโร่แล้วก็มีแบบหมาที่เป็นคู่ใจอ่ะที่มันแบบ
มีหมาตาม
เออ
เป็นสัตว์วิเศษ อุ้ยอันนี้กระเจียวเหรอคะ
ครับกระเจียวครับผม
เออ
กระเจียวพื้นถิ่นครับเราตรงนู้นเรามีทุ่งกระเจียวของเราเองด้วย
อ๋
กระเจียวพื้น
อ๋อ
อ
ถิ่นคือยังไงอะคะ
ใช่ กระเจียวพื้นถิ่นก็คือกระเจียวที่เกิดที่นี่โตที่นี่ครับผม
เออมันคล้ายๆแบบพวกแบบดาราหรือว่าแบบ
นักแสดง
เออ
นักร้อง
ทุกอย่าง
หรอ
นักร้อง
ที่กัน
ศิลปิน
ตรงแรกนี้จะเป็นเป็นผักเคลนะครับ
อุ้ยเคลเหรอคะ
เคล
ใช่ครับเคล
ลูกค้าเยอะก็เลยใบถูกกินไปหมดแล้ว
<laughs> ใบที่โอเคแต่ก็มีหลายแปลงเรามีแปลงนี้แล้วแปลงตรงนู้นครับ
ไม่ได้ถูกหนอนกินนะคะ ถูกลูกค้ากินนะคะแล้วลูกค้าเขาไม่เด็ดเองหรือเราทำเด็ดไปทำอาหารให้เขา
ไม่ใช่ถูกรู้ค่ากินครับผม อ่ามีทั้งสองอย่างครับคือลูกค้ามาร่วมกิจกรรมเด็ดกับเราด้วยแล้วก็
อ๋อ
ส่วนบางส่วนก็เราก็เด็ดไปให้เขาสำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวก
อืม อุ้ยทำไมมันเป็นใบแหลมๆอย่างนี้อะ
อันนี้เป็น Dino Kale ครับ
ไดโนเคล อันนี้เป็นไดโนเสาร์นะคะ
ได้ดู
ไดโนเคลคืออะไรเอ่ย
Dino Kale ก็คือเป็น kale ชนิดหนึ่งเป็นชื่อชื่อวาไรตี้เป็นชื่อพันธุ์ของเขาฮะ
ที่เป็นแบบเดลเคลรุ่นเก่าอ่ะ
แล้วกินได้
ได้
เออ
กินได้เหมือนกัน
ครับ
เหมือน
อ๋อ
ไหมคะ
กระเทยแก่กระเทยเด็กอย่างเงี้ยแหละมัน
กินได้ครับผมอ่า
แล้วก็เรียกว่า
ก็เลยมีไดโนเค
อ๋อ
ไดโน
ลได
ครับ
เคล
มินิเคล
ตรงด้านนู้น ตรงด้านนู้นจะเป็น Scarlet Kale สีม่วงๆครับผม
อุ้ย scarlet kale
Scarlet Kale
ใช่
อ๋อมีหลายพันธุ์เยอะเวอร์
ใช่ครับมีหลายพันธุ์นะฮะมีมากกว่านี้ครับ
อืม อุ้ยอันนั้นมันยุบยับเลยเนาะ
อ่ะอีกก็ชิมแล้วค่ะหนึ่ง
ชิมได้ครับชิมได้
เอออีนี่ชอบกินกินผักกินแบบที่ปลูกเนี่ยที่แบบปลูกขึ้นตามแบบธรรมชาติอ่ะ
มันไม่เหมือน kale ปกติอันเนี้ย มันเหมือนแบบ
เธอกินไอ้ Dino Kale นี่
มันจะหนืดกว่า kale ปกติหน่อยอ่ะ
หรอ
อ่าลองดู kale green curly kale ตัวนี้ฮะลอง
มันเหนื่อยกว่ายังไงเหรอ
เธอเคยกิน
ชิม
kale ปกติไหม
อ่า
ไม่เคยเคลคืออะไร
เธอเคยกิน
เธอลอง green curly kale สิ
กิน curly kale
ไม่เคยแต่คิดว่าคงได้กินแล้ว
ด้านนี้ฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้อันนี้อัน
เร็วๆนี้
ต้น
อันไหนคะ
เอ้ย
อันนี้อัน
เออ อันนี้แหละ
เออเออเออฉันว่าแล้วฉันเคยได้ยินจากไหนที่มันเป็นน้ำเคลไงใช่
ใช่
ใช่ใช่
ไหม
อันนี้แหละที่บ้านฉันปลูก
เขียวๆที่ไม่อร่อยอ่ะ
ใช่ใช่
เหรอ
ด้านนี้เป็น Swiss chard นะครับ
สวิตชาร์จคืออะไรอีกอะคะพี่
เป็นเป็นผักฝรั่งนะครับที่ปลูกที่นี่ที่ชัยภูมิเรา
หนู
อ๋อนี่
ครับผม
มันคืออะไรอะมันคือผักอะไรอะพี่ออส
ตอนนี้ก็คือ เมนูที่เราทำก็คือเป็นเมนูหมูกระทะเช่นกันนะครับที่ที่เราจะได้ทานกันนะครับผม
แต่ว่าถ้าเห็นข้างนอกก็ไม่คิดว่ามันกินได้นะ
แกก้านมันเขียวเขียวแดงแดงไม่เหมือนกัน
เหมือนใบทองหลางอย่าง
ใช่
ด้วยอ่ะ
ก็คือของเขาจะมีสีหลากหลากสายหลากสีมากก็คือประมาณเจ็ดสีครับ
นั้นนะใช่ไหม
เนี่ยแล้วมีก้าน
อ๋อเห
เป็นตัว
เหลือง
รอ
สวิตชาร์
ก้านแดงอะ
มีทุกสีเลยครับลองลองลองนับดูได้ครับ
มีก้านกล้วยด้วยไหมคะ
มีเจ็ดสีไม่น่าใช่ผักแล้ว เป็นเกาะเพชรแล้วค่ะ
เป็น
เกาะเพชร มันกินได้เลยไหมคะ
กินได้เลยครับลองชิมดูได้เลยครับทุกทุกอย่างเหมือน
อุ้ย
แต่ละสีรสเหมือนรสชาติเหมือนกันไหมคะหรือไม่ต่างกัน
กันเพียงแต่ รสชาติเหมือนกันครับผมเพียงแต่ว่า
สวิตชาร์ต
ครับ
มันเป็นผักตระกูลตระกูลไหนคะ
เป็นผักตระกูลผักกาดนี่แหละครับผม
ผักกาด
ตระกูลส้มค่ะ
เออตระกูลส้งเหรอไม่ใช่ตระกูลไม่ไม่ใช่ตระกูลหมาเนาะ
ใช่ค่ะ เป็นอาติ
<laughs> ครับ
อาติตระกูลส้ม อันนี้เหมือนผักกาด
เออเหมือนผักกาด
คือแบบ
อ่า
แต่ไม่เหมือน
เอา
feel คล้ายแต่กลิ่นก็ไม่เหมือน
อืม
แม่เคยปลูกเหรอคะ
เคยปลูกที่บ้านสวิตชาร์จแต่มันยังไม่ขึ้นไงปลูกมันเพาะไม่ขึ้น
คือคือผักพวกนี้เป็นผักเมืองหนาวครับครับบางทีไปอยู่ใช่ใช่ครับผมที่นี่เย็น
มันต้องใช้อากาศเย็นนี่เหรอคะ
มะเขือเทศอะไรเหรอคะ
พริกด้วย มะเขือเทศเชอรี่ตัวนี้เป็นพันธุ์โซลานิโนครับ
มหาชาติค่ะ มหาชาติ
อ่าลองหยิบหยิบได้เลย
ไม่ใช่คนละ
มะเขือเทศ
นะครับลูก
เทศ
มหาชาติ
สวยๆตัวนี้อันนี้ลองลองชิมตัวนี้ดู
มันเด็ดกินได้เลยไหมคะ
นี่อะไรคะ
อุ้ยแตงกวาเหรอ
แตงสแน็ค แตงสแน็คครับ
กินแล้วค่ะ
อุ้ย
แตงสแน็คคืออะไรเหรอคะ
ทานเล่นครับผม
อันนี้อร่อยอ่ะ
อืมอร่อยอ่ะ หวานแตงสแน็คอร่อย
อืม อืมเอ๊ะแล้วมะเขือเทศตรงตูดมันเป็น
เออหนูถามมันขาดโบรอน
โบลอนคืออะไรอ่ะ
เธอเลือกเธอเลือกรูปสวย
โบรอนคือน้องของโบราณ
อ๋อ อ๋ออ๋อเหมือนที่เขาพูดต่อกันว่าโบรอนโบราณอย่างนี้เหรออืมเข้าใจพี่ออสทราบไหมคะ
อืมอืม อะไรนะ
ครับ
ว่ารายการเราอ่ะถ้าเกิดว่าไปพวกแปลงเกษตรอ่ะฉายาพวกเราคืออะไร
ไม่ไม่ทราบครับ
กระเทยศัตรูพืชค่ะ เป็นกระเทยศัตรูพืช
ครับ
พืชไม่ใช่ชอช้างนะคะ
ฮะ
รอเรือจะอือดอเด็กค่ะ
ครับพืช
อุ้ยอันนั้นอันนั้นคือผักอะไรคะพี่
อันนั้นเป็นอ่าผักสลัดครับ
อืม
สลัดที่มันแก่แล้ว
ใช่ใช่แก่แล้วออกดอกครับ
ๆอ๋อ
แกหันไปทางอื่นด้วยค่ะอย่าหันมาทางพี่ก๊อฟ
<laughs> เดี๋ยวเดินไปลงต่อไปครับผมเป็นลง
แหมแต่อีกระเทย อีกระเทยบางตัวไม่ต้องแก่ก็ออกดอกนะคะ
ครับ
เว้ย อี เอฟ ไง อี เอฟให้เหลือย
ตัวนี้เป็นโรงเรือน fig นะครับ
ทำไงวะ
โอ้ฟีกฟีก
fig มะเดื่อฝรั่ง
ปีกคืออะไรเหรอคะอ๋อที่ไว้ใช้เล่นกีตาร์เหรอ
อันนั้นฟีก
<laughs> fig นี้พันธุ์ญี่ปุ่นครับมิมิซุยดอฟินครับ
อุ้ย
หนูต้องมาช่วงไหนถึงจะได้กินแบล็คเบอร์รี่คะ
มาทำรายการ
แบล็คเบอร์รี่อีกสักสองเดือนครับประมาณนี้
สองเดือน
แต่แบล็คเบอร์รี่หายากนะ
ครับ
พอเขาเปลี่ยนเป็น iPhone กันหมดแล้ว
เออ
อ๋ออืม
ฟิกคืออะไรเหรอคะ
มาเดือ
มะเดื่อฝรั่ง
มะเดื่อฝรั่งครับเชิญด้านนี้ครับผมอันนี้เป็นโรง โรงเรือนเป็นผักนะมีผักนะครับมีผักสลัดนะอันนี้เป็น
อ๋อผักเนาะ เอ้ยอันนี้สวยจัง
โรงเรียนก็เราน่าอยู่คุณครู
<laughs>
โรงเรียน
ใจดีทุกคน
ส่วน
ไอ้นี่ไอ้นี่อะไรนะคะ
butternut ครับผมใช่
butternut squash
อุ้ยอะไรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วอันอันนี้มีพิธีต่อชะตาเหรอคะตรงนี้หรือว่าไง
สวดพันยักษ์ค่ะ
อันนี้ไว้ไว้โยงไว้โยงต้นอย่างแบบนี้ครับ
อันนั้นคืออะไรเหรอคะ
ไว้โยงต้น
butternut น่ารักอ่ะ
ใช่ butternut อ่าใช่ฮะ
ทำไมพวกเธอมีความรู้เรื่องผักผลไม้เยอะกันจังเลยอ่ะ
เล่นเกม FarmVille เนี่ยปลูกกิน
อ๋อ
แล้วก็เวลาต้องซื้อเม็ดมาปลูกในแปลงอ่ะเขาจะมีชื่อ
อ๋อมันรู้ใช่ไหม
อ่า
เออแต่ถามว่ารู้ไหมว่ารสชาติเป็นไงไม่รู้หรอก
ไม่รู้ไม่เคยกิน
อ่า
ไม่เคยกิน
อันนี้คืออะไรคะเกล็ดหอยเชอรี่มาโรยเหรอคะ
สุด อ๋ออันนี้ไม่ใช่ครับเป็นอ่าไม่ใช่เป็นปุ๋ยเป็นเมล็ดครับอันนี้เป็น
ปุ๋ยเหรอคะ
spinach ครับไอ
อ๋อผักโขมเหรออืม
เขาเรียกผักโขมใช่ใช่ฮะ
แล้ว
มาก
ก็ใหญ่เลย
ดอกสีส้มอันนั้นต้นอะไรเหรอคะพี่ออส
อันนี้ก็คือ nasturtium เป็นดอกไม้กินได้ครับผม
ไม่ไอไอเขากินแค่ใบปะคะหรือว่ากินทั้ง
มา
กินดอก
ดอกเลยเหรอ
กินดอกได้กินใบได้ครับ
อ๋อ
เงินกู้เหรอ
ใช่กินเลย
กินดอก
กิน
กินได้เลยเหรอ
กินได้เลยครับ
รู้ได้ยังไงว่ากินได้อ๋อก็นี่แหละครับหลอกให้นักท่องเที่ยวมาแล้วก็ชิมไปเรื่อยๆถ้าเขาไม่ตายก็แปลว่ากินได้
ชิมแล้วไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรก็กินได้ <laughs> ชิมดูฮะ
มันต้องมีน้ำพริกปะ
อุ้ยอร่อย
เหรอ
หรอ
อร่อย
รสยังไงยังไง
อุ้ยเหมือนวาซาบิแม่
เผ็ดแล้วเร็ว <laughs> สมัครแล้ว
ชิม
อ่าให้แม่ชีชิม
อุ้ยคุณพี่อยาก
ฉันเป็นคน
ชิมอ่ะ
กินอีกดอกหนึ่ง
ฉันเป็นคนไม่
ได้ครับ
แล้วแล้วมันเผ็ดไม่ได้เหรอ
แม่ชิมหน่อยแล้วเล่าให้หนูฟังหน่อย
เหมือนวาซาบิ
ใช่แต่รสชาติแบบซ่าๆเหมือนวาซาบิ
ตอนมึงกินดมอ่ะมันจะเขียวแต่ว่ามึงกินแล้วไม่ใช่เลย
กินเข้าไปพอเคี้ยวไปเรื่อยๆมันก็ขึ้นเลย
อืม
อืม
น่าน่า
<laughs>
หน้าหน้า
ไม่โอ๊ย
มันเป็นวาซาเป็นวาซาบิ
ไม่เลิศหรอ
ด้านนี้จะเป็นโรสแมรี่ครับผม
อุ้ยเพิ่งเคยเห็นว่ามันมีดอกอ่ะ
ครับ
หรอ
มีดอกครับ
เนาะฮะหนูก็ไม่เคยเห็นมันมี
โรสแมรี่ครับ
ไม่แล้วทำไมมันสูงขนาดเนี้ย
ดอก
ก็มันสมบูรณ์ครับ จริงๆของเราตัวนี้ก็อยู่ในหมูกระทะเรา
อ๋
เหมือนกันเป็นเมนู
โรสแมรี่เหรอคะ
อ
หมูกระทะใช่โรสแมรี่นะครับแล้วก็จะมีไทม์แล้วก็มีเสก
หรอ
เมือง
เดี๋ยวผมไปดูพาไปดูไทม์
ไอแบงค์บอกว่าเป็นเป็นวรรณคดีไทย
ต้นไทม์
พะโรสแมรี่ อันนี้กินได้ไหมคะ
ไม่เห็น
อันนี้ไม่อันนี้อันนี้เฟิร์นครับ
เฟิร์นกินไม่ได้ไม่ใช่หรอ
เฟิร์น
ถ้าพี่ชมพู่กินได้กูก็จะกิน
เฟิร์นกอเฟิร์นหรือกอเฟิร์นอะไรอย่างเงี้ยกินไม่ได้นะคะอย่าไปกินนะคะ
อันนี้ไม่มั่นใจเมื่อกี้เฟิร์นไม่ไม่รู้ว่ากินได้
อุ้ยแรงมากบล็อกมาก
กันซีน
ไหมครับ
เทยเที่ยวไทย